คันนี้มันกว้างขวางจริงๆค่ะ กับ Toyota Fortuner 2.7 4 Wheel Drive เกียร์ออโต้ปี 2006 อ้าว เครื่องนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ 2.7 ปี 2006 เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่า Toyota Fortuner รุ่นนี้นานๆจะเข้ามานะคะ กับโครงสร้างเดิมๆนะคะ ปี 2006 นะ กับราคาที่ท่านผู้ชมบอกว่า โอ้ Amazing เลยสอสายลม เป็นความจริงค่ะท่านผู้ชมค่ะปึ๊บปั๊บนะคะ กว้างขวางมาก ซูมเข้าไปภายในเลยค่ะ แล้วก็เบาะนี่บิ้วงานให้ใหม่เลยนะคะ เบาะสีขาวครีมนะคะ ตัดด้วยสีเหลืองนี่แบบดูสว่างไสวสดใสมากนะ ปึ๊บนะคะ มาดูเบาะด้านหลังกันค่ะท่านผู้ชมว่าสะอาดสะอ้านแค่ไหนนะคะ สีเหลืองตัดกับสีครีมนี่แบบ เงาวับจับใจจริงๆทำไมมันถึงเงาเพราะว่าขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาดู 4 Wheel Drive เกียร์ออโต้เนี่ยค่ะท่านผู้ชม จอนะคะเป็นจอ Android นะเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่า เอ๊ะยังไงสอสายลม ราคานี้นะคะท่านผู้ชมค่ะราคาที่จะบอกต่อไปนี้เป็นราคาจัดโปรโมชั่นแล้วกับราคา 299,000 บาทเท่านั้น สนใจนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้นะคะ ติดต่อสอสายลมได้เลย อยากทราบว่าเบอร์อยู่ตรงไหนก็เบอร์อยู่ข้างล่างสิคะ ลองก้มดูจะเห็นเบอร์สอสายลมค่ะ ไปไหนอ่ะ